3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงไหมประมาณ2 สัปดาห์ดีกว่า
2 สัปดาห์
2 สัปดาห์เกิดเหตุปล้นนะครับกลางเมืองของ
ครับ
พบพระเช่นเดียวกันกลางร้านทองนั่นเองนะครับแต่ก็มีการติดตามความคืบหน้าของผู้ร้ายเช่นเดียวกันครับ ล่าสุดเลยนะครับพลตำรวจตรี นะครับประภพนะครับ บดีพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากตรวจเยี่ยมร้านทองในพื้นที่อำเภอพบพระนะครับโดยให้กำลังใจเจ้าของร้านทองกรุงเทพ4ที่ถูกคนร้ายปล้นไปเมื่อวันที่12 กุมภาพันธ์จากเหตุคนร้าย3คนเนี่ยใช้อาวุธปืนเข้าไปอันนี้ผมจะไม่เล่าซ้ำแล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นข่าวที่นำเสนอมาแล้วแล้วเกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่โจษจันในสังคมเป็นอย่างมาก
ครับ
การเดินทางตอนนี้เองเนี่ยทางด้านของผู้บังคับการก็ตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายวางแผนเตรียมการปล้นเนี่ยไม่ว่าจะเริ่มต้นเข้ามาปล้นเส้นทางหนีในพื้นที่พบพระ จนไปถึงหนีไปฝั่งเมียนมาหรือว่าพบเจอรถกระบะที่ก่อเหตุก็ตามส่วนคดีความคืบหน้าคนร้าย3คนที่ออกหมายจับเนี่ยคาดว่ายังกบดานอยู่ที่ฝั่งเมียนมาและอยู่ระหว่างการประสานงานนำตัวคนร้ายกลับมาโดยเร็วซึ่งทางด้านผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยก็กำชับ นะครับเชิงพื้นที่เลยว่าให้ติดตามคดีจนถึงที่สุดนะครับ
ครับผมก่อนหน้านี้รองผบ.ตร.เองเนี่ยท่านก็ลงมาติดตามคดีนี้ด้วยตัวท่านเองนะเพราะถือว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกฉกรรจ์พอสมควรแล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ ครับได้ทองไปเกือบ200 บาทเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เองก็อยู่ในขั้นตอนการประสานส่งตัวคนร้ายข้ามแดนนะครับ